สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาดูผ้าม่านรถตู้นะครับ แบบผ้ายืด มีลายพู่ด้วย แสงผ่านได้นะครับ เป็นผ้ายืด แต่ก็กันร้อนได้ โอเคอยู่ รอบคันอย่างนี้นะ รถตู้ก็ติดประมาณนี้ แล้วก็ให้ดูอีกอย่างหนึ่งคือพื้น ปูพื้นใหม่เรียบๆอย่างนี้ ทำความสะอาดง่ายๆนะครับ มีฝุ่นมีอะไรก็ขวาดลงง่ายๆเลย ไม่ยากเหมือนนั้นรถของติดรถของติดรถเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ มันก็จะอยู่ซอกซอยตาม ตามพื้นไม่ไม่สะอาดเหมือนอันนี้ อันนี้ทำความสะอาดง่าย เช็ดง่าย ถูง่าย ฝุ่นง่ายครับ อันนี้คือหุ้มข้างนะครับ สีเดียวกันเลย กับแผงข้าง อีกข้างนึง ก็จะประมาณนี้ อันนี้บังโคลนล้อ ก็หุ้มด้วย เป็นสีโทนเดียวกันหมดเลยนะครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ให้มาดูพื้นกับผ้าม่านนะครับ แล้วเจอกันครับ